คุณผู้ชมครับ ณ สนาม Circuit of the America ในเมืองออสติน รัฐเท็กซัส บรรยากาศการแข่งขัน Formula One United States กลางปีกำลังลุกเป็นไฟยิ่งกว่าครั้งไหนๆ และท่ามกลางความร้อนระอุนั่นเอง ผลการ qualify สำหรับ Sprint Race ก็ได้จุดชนวนความตื่นตะลึงไปทั่วทั้งแพดด็อก เมื่อ Max Verstappen แห่งทีม Red Bull Racing ควบรถคู่ใจทะยานคว้าโพลโพซิชันไปครองได้อย่างเหนือความคาดหมายในวินาทีสุดท้าย นี่ไม่ใช่แค่การคว้าอันดับหนึ่งบน grid start แต่มันคือการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการต่อบัลลังก์ของ สอง นักแข่งทีม McLaren อย่าง Lando Norris และ Oscar Piastri ที่เคยดูเหมือนจะผูกขาดความยิ่งใหญ่ในการลุ้นแชมป์โลกปีนี้ไปแล้ว ชัยชนะของ Verstappen ในครั้งนี้ได้สาดน้ำมันเข้ากองไฟแห่งการแข่งขัน และเปลี่ยนทุกสมการที่เราเคยคาดการไว้ Pole Position ครั้งนี้จะเป็นเพียงแค่ชัยชนะเล็กๆ ในสนาม หรือจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สั่นสะเทือนสมการการลุ้นแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงรากฐาน เรามาวิเคราะห์กันครับ สิ่งที่ทำให้ Pole Position ครั้งนี้มีความหมายมากกว่าการชัยชนะธรรมดา คือบริบทที่เกิดขึ้นก่อนหน้าครับ Lando Norris คือผู้ที่ครองความยิ่งใหญ่มาตลอดทั้งวัน เขาทำเวลาเร็วที่สุดทั้งในรอบซ้อมคือ Practice เอส คิว วัน และ เอส คิว ทู ทุกอย่างดูเหมือนจะเข้าทาง McLaren อย่างสมบูรณ์แบบ แต่แล้วในรอบสุดท้ายของ เอส คิว ทรี Verstappen ก็ได้ปล้นชัยชนะไปจากตรงหน้า นี่ไม่ใช่แค่การชัยชนะ แต่มันคือการประกาศกล่าวว่าชายผู้นี้และทีม Red Bull Racing กลับมาแล้ว และพร้อมจะท้าชิงทุกคะแนนในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล เพียงดูจากตัวเลขก็จะเห็นภาพความยอดเยี่ยมของการต่อสู้ในครั้งนี้ได้อย่างชัดเจน อันดับ หนึ่ง Max Verstappen ทีม Red Bull ทำเวลาได้ หนึ่ง นาที สามสิบสอง วินาที หนึ่งสี่สาม อันดับ สอง Lando Norris ทีม McLaren ทำเวลาได้ หนึ่ง นาที สามสิบสอง วินาที สองหนึ่งสอง อันดับ สาม Oscar Piastri ทีม McLaren ทำเวลาได้ หนึ่ง นาที สามสิบสอง วินาที ห้าสองสาม ส่วนต่างเพียง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง วินาที ช่องว่างที่เล็กกว่าการกระพริบตา แต่มันคือมหาสมุทรที่กั้นระหว่างชัยชนะและความพ่ายแพ้ในวันนี้ มันแสดงให้เห็นถึงนี่คือการต่อสู้ที่วัดกันด้วยฝีมือ สมาธิและความสมบูรณ์แบบในทุกโค้งอย่างแท้จริง Verstappen เองก็แสดงให้เห็นถึงความนิ่งและความมุ่งมั่นของเขาผ่านคำพูดหลังจบการ qualify ว่า มันคือการ qualify ที่ดี มันคือการพยายามรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันในตอนท้าย ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ผมตื่นเต้นสำหรับวันพรุ่งนี้ และมีความสุขกับวันนี้ ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาจากแค่ความอัจฉริยะของนักขับ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าการพัฒนารถของ Red Bull เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางและสามารถต่อกรกับ McLaren ได้ในทุกรูปแบบสนามแล้ว แต่ในขณะที่ Red Bull เฉลิมฉลอง ฝั่ง McLaren รู้สึกอย่างไรกับความพ่ายแพ้ที่ไม่คาดคิดนี้ สำหรับ McLaren ผลลัพธ์นี้เปรียบเสมือนการถูกปลุกให้ตื่นจากฝันหวาน มันสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับทีมที่เคยอยู่ในสถานะที่ได้ประโยชน์มาโดยตลอด และปฏิกิริยาของนักแข่งทั้งสองคน ก็สะท้อนภาพสถานการณ์ได้อย่างเป็นทาง แลนโด นอริส เขายอมรับความพ่ายแพ้ แต่ก็ชี้ให้เห็นถึงสาเหตุที่จับต้องได้อย่าง bump หรือพื้นผิวที่ไม่เรียบของสนาม ที่ทำให้เขาเสียเวลาไปเพียงเล็กน้อย นอริสยังคงมั่นใจในศักยภาพของรถสำหรับการแข่งขันจริง โดยกล่าวว่า pace การแข่งขันของเราปกติจะดีกว่านี้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงว่าเขายังคงมองไปข้างหน้า และพร้อมที่จะทวงคืนชัยชนะ ออสการ์ ปีอัสตรี ผู้นำคะแนนสะสม กลับแสดงความรู้สึกผิดหวังอย่างชัดเจน เขายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่ารอบของเขาไม่สมบูรณ์แบบคำพูดของเขานั้นทรงพลังและสะท้อนแรงกดดันที่แบกรับไว้อย่าง พูดตามตรงมันเป็นรอบที่ค่อนข้างไม่เรียบร้อย ในบางแง่ผมก็โชคดีนิดหนึ่งที่ได้ที่ สาม นี่คือเสียงของชายที่รู้ว่าทุกความผิดพลาดเล็กน้อยอาจมีราคาสูงลิ่วเลย คำถามที่น่าสนใจก็คือ คุณคิดว่านี่คือสัญญาณแรกของแรงกดดันที่เริ่มส่งผลต่อ สอง นักแข่งดาวรุ่งหรือไม่ หรือเป็นเพียงความผิดพลาดเล็กน้อยในสนามที่ท้าทายในครั้งนี้ อันเดรียสเตลล่า หัวหน้าทีม McLaren ยอมรับความจริงที่ว่า Red Bull ได้พัฒนารถของพวกเขาดีขึ้นอย่างแน่นอน แต่เขาก็ยังมองในแง่ดีถึงรถที่ McLaren ยังคงแข่งขันได้ และอาจมีข้อได้เปรียบในเรื่องการจัดการยางซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในสนามนี้ การพ่ายแพ้ครั้งนี้ของ McLaren ไม่ได้ส่งผลแค่ในสนาม แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อภาพรวมของการลุ้นแชมป์โลกที่กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โพลโพซิชันของ Verstappen ได้ฉีกตำราการลุ้นแชมป์โลกที่เคยเป็นการต่อสู้ภายในของ McLaren ให้กลายเป็นการต่อสู้แบบสามก๊กที่ดุเดือดและคาดเดายากยิ่งขึ้น ภาพของการแข่งขันในช่วงท้ายฤดูกาลได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
ตารางคะแนนสะสมล่าสุดที่ทำให้สถานการณ์ดูน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น อันดับ หนึ่ง ออสการ์ เปียสตรี ทีม McLaren สามร้อยสามสิบหก คะแนน อันดับ สอง แลนโด นอริส ทีม McLaren สามร้อยสิบสี่ คะแนน อันดับ สาม Max Verstappen ทีม Red Bull สองร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน แม้ Verstappen จะตามหลังเปียสตรีอยู่ถึง หกสิบสาม คะแนน แต่การกลับมาของเขาไม่ใช่แค่ในฐานะผู้ท้าชิง แต่ยังเป็นตัวป่วนหรือ Chaos Agent ที่จะสั่นคลอนสงครามจิตวิทยาระหว่างสองนักขับ McLaren ตอนนี้นอริสและเปียสตรีไม่เพียงต้องแข่งกันเอง แต่ยังต้องคอยระวัง Verstappen ที่พร้อมจะแทรกกลางเข้ามาขโมยคะแนนสำคัญ ซึ่งอาจนำไปสู่ความผิดพลาดที่ไม่ได้ตั้งใจ และนี่คือสถานการณ์ที่น่าขนลุกที่สุดครับ มีการคำนวณออกมาแล้วว่า หากผลการแข่งขันในทุกสนามที่เหลือจบลงด้วยลำดับ หนึ่ง Verstappen สอง Norris สาม Piastri Max Verstappen จะคว้าแชมป์โลกสมัยที่ ห้า ไปครองด้วยคะแนนที่มากกว่าเพียง หนึ่ง คะแนนเท่านั้น คำถามจึงไม่ใช่แค่ว่า Verstappen จะเป็นเพียงผู้สร้างเกมหรือไม่ แต่เขาสามารถสร้างปาฏิหาริย์และพลิกกลับมาคว้าแชมป์โลกได้จริง ๆ ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวของนักแข่งแมคลาเรนอาจเปิดประตูให้ Verstappen กลับมามีลุ้นได้อย่างเต็มตัว และนอกจากการต่อสู้ของ สาม คนนี้แล้ว ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ออสติน ซึ่งพร้อมจะสร้างความโกลาหลให้เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ การแข่งขันที่ออสตินนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนที่นอกเหนือไปจากฝีมือของนักขับ และนี่คือปัจจัยที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวของตัวเอกทั้ง สาม คนโดยตรง รูปแบบสปรินต์ด้วยเวลาซ้อมเพียง หนึ่ง ชั่วโมง ทีมต่างๆ มีข้อมูลจำกัดมากในการ set up รถ สิ่งนี้สร้างแรงกดดันมหาศาล โดยเฉพาะกับออสการ์เปียสตรี ที่มีประวัติไม่ดีนักในสนามแห่งนี้ และกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่แกว่ง การไม่มีเวลาปรับตัวอาจส่งผลกระทบกับเขามากที่สุด การท้าทายของยางเปเรลลี่ เปเรลลี่ได้นำยาง compound ซี หนึ่ง ซี สาม และ ซี สี่ มาใช้ ซึ่งหมายความว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างความแข็งของยาง สิ่งนี้เปิดโอกาสให้เกิดกลยุทธ์ หนึ่ง หรือ สอง stop ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และนี่อาจเป็นความหวังของ McLaren เพราะอันเดรีย สเตลล่าได้กล่าวไว้ว่าจุดแข็งของทีมคือการจัดการยาง ซึ่งอาจเป็นไพ่ตายในการแข่งขันจริง ลักษณะของสนาม ซี โอ ที เอ สนามแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าพื้นผิวที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ซึ่งเป็นปัจจัยที่แลนโด นอริสอ้างว่าทำให้เขาเสียโพลไป และมันคือความจริงที่ทุกคนต้องเผชิญ Verstappen สามารถเอาชนะความท้าทายนี้ได้ดีกว่าในรอบ qualify เพียงเสี้ยววินาที นอกจากนี้ยังมีลมกระโชกแรงที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ซึ่งพร้อมจะสร้างความผิดพลาดได้ทุกเมื่อ ทั้งหมดนี้หมายความว่ามันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ ทีมที่ปรับตัวและวางกลยุทธ์ได้ดีที่สุดภายใต้ความกดดันและข้อมูลที่จำกัดเท่านั้น ที่จะได้รับการชัยชนะ และท่ามกลางความวุ่นวายของกลุ่มหน้า ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นในกลุ่มกลางตารางอีกด้วย การคว้าโพลโพซิชันของ Max Verstappen ปฏิกิริยาที่น่าจับตามองของ McLaren สมการชิงแชมป์โลกที่ถูกเขียนใหม่จนหน้าพระขัว และตัวแปรที่คาดเดาได้ยากในสนาม ทั้งหมดนี้ได้หลอมรวมเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งของฤดูกาล นอกจากนี้ผลงานอันน่าทึ่งของนิโค ฮุเคนเบิร์กที่คว้าอันดับ สี่ ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าจับตา ขณะที่เฟอร์รารี่กลับต้องเผชิญกับความน่าอับอาย เมื่อทีมโรงงานของตัวเอง กลับทำผลงานได้แย่กว่าทีมลูกค้าที่ใช้เครื่องยนต์ของพวกเขาอย่างซาวเบอร์ Pole Position ครั้งนี้เป็นมากกว่าแค่ตำแหน่งสตาร์ท มันคือการจุดชนวนสงครามจิตวิทยา และส่งสัญญาณเตือนไปยังแมคลาเรนว่า การเดินทางไปสู่บัลลังก์แชมป์โลกในช่วงท้ายของฤดูกาลนี้ จะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างแน่นอน วันพรุ่งนี้ใน Sprint Race เราจะได้เห็นกันว่า การท้าทายของ Max Verstappen จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการคัมแบ็กที่ยิ่งใหญ่ หรือเป็นเพียงแสงวาบที่ดับไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางทะเลสีมะละกอของแมคลาเรน คุณล่ะครับ คิดว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร